สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกทุกท่านนะคะ มาทำบุญมาไหว้พระที่วัดพระยืนกันค่ะ ซึ่งวัดพระยืนนะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งของจังหวัดลำพูนค่ะ โดยมีสถานที่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพระยืน ตำบลเวียงยอง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ โดยวัดพระยืนนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของเมืองลำพูนค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงยังบริเวณวัดพระยืนแล้วนะคะ เราจะเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์อยู่หน้าพระวิหารค่ะ เราจะไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอพรกันก่อนนะคะ และด้านข้างใกล้ๆกันนะคะ จะเป็นบุญชำระหนี้สงฆ์ค่ะ เป็นการชำระค่าน้ำค่าไฟของวัดนะคะ และตามด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ หลังจากที่เราไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์แล้วนะคะ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงแล้ว ก็จะขอขึ้นไปไหว้พระในวิหารกันต่อเลยค่ะ ตามประวัตินะคะที่ปรากฏอยู่ในวัดพระยืนนะคะ วัดพระยืนถูกสร้างขึ้นมาเมื่อครั้งสมัยเจ้าแม่จามเทวีค่ะ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่โบราณคู่บ้านคู่เมืองเมื่อครั้งสมัยเจ้าแม่จามเทวีกันมาเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่ยังพบวัตถุโบราณ โบราณสถานอีกหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งโบราณสถานที่พบในวัดพระยืนนะคะ ก็คือพระยืนทั้งสี่องค์ค่ะ ที่ประทับบนเจดีย์หันหน้าไปทั้งสี่ทิศนะคะ มีศิลาจารึกพร้อมทั้งพระอุโบสถที่เก่าแก่นะคะ และภาพเขียนสีที่เป็นศิลปกรรมเก่าแก่ของวัดพระยืนแห่งนี้ด้วยค่ะ ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาเดินชมบรรยากาศภายในวัดพระยืนกันค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ทั้งพระวิหารและก็ศาลานะคะ มีความยาวใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ บริเวณภายในวัดนะคะ ดูสะอาดสะอ้าน สบายตาจังเลยค่ะ ส่วนฝั่งโน้นจะเป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ มีภาพเขียนสีอยู่ในโบสถ์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปนะคะ เราไปไหว้เจดีย์นะคะ และพระยืนทั้งสี่องค์ทั้งสี่ทิศกันเลยค่ะ ทิศแรกเริ่มจากทิศตะวันออกเลยนะคะ แล้วก็เวียนไปนะคะ ให้ครบทั้งสี่ทิศเลยค่ะ องค์พระยืนองค์ที่สองค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ตามด้วยพระยืนองค์ที่สามนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ เราจะเวียนไปไหว้ให้ครบพระยืนทั้งสี่องค์ทั้งสี่ทิศเลยนะคะ และพระยืนองค์สุดท้ายองค์ที่สี่ค่ะ ที่หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ เมื่อเราไหว้พระยืนทั้งสี่องค์สี่ทิศแล้วนะคะ จะพาไปไหว้พระเจ้าทันใจกันต่อเลยค่ะ พระเจ้าทันใจมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของขอพรสิ่งใดแล้วก็จะขอให้สมปรารถนาในสิ่งนั้นนะคะ ส่วนศาลานี้นะคะ จะเป็นพระพุทธเมตตาศากยมุนีศรีหริภุญชัยค่ะ วันนี้เราจะมากราบไหว้ขอพรพระเมตตากันนะคะ ศาลาองค์พระเมตตาแห่งนี้นะคะ ลมพัดผ่านเย็นสบายมากๆเลยค่ะ บรรยากาศในบริเวณวัดพระยืนแห่งนี้นะคะ เย็นสบาย สงบร่มรื่นนะคะ มีความสะอาดสะอ้านดูแล้วสบายตาสบายใจค่ะ และข้างในนี้จะเป็นหลักศิลาจารึกวัดพระยืนนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุโบราณชิ้นสำคัญที่พบในวัดพระยืนแห่งนี้ค่ะ โบสถ์โบราณเก่าแก่ของวัดพระยืนค่ะ ข้างในมีภาพสีเขียนนะคะ ที่เป็นศิลปกรรมเก่าแก่ที่สุดอยู่ด้านในค่ะ ปัจจุบันนี้ไม่ให้ผู้หญิงเข้าแล้วนะคะ ผู้ชายสามารถเข้าไปได้ตามปกติค่ะ และภายในศาลากลางวัดแห่งนี้นะคะ จะขอเรียกว่าศาลาบุญแล้วกันค่ะ ที่นี่มีวัตถุมงคลหลายๆอย่างที่ขึ้นชื่อของวัดพระยืนนะคะ ไว้ให้เช่าให้บูชาค่ะ รวมถึงบุญกระเบื้องมุงหลังคานะคะ และผ้าห่มองค์พระเจดีย์ค่ะ ท่านสามารถมาร่วมบุญกับวัดพระยืนได้ในทุกๆวันนะคะ จึงขอเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาไหว้พระทำบุญกันค่ะ และบุญท้ายสุดในวันนี้นะคะ เราจะไปให้อาหารปลากันค่ะ นี่ค่ะจะเป็นสระกลางน้ำภายในวัดพระยืนนะคะ ท่านสามารถมาให้อาหารปลาที่นี่ได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วัดพระยืนวัดเก่าแก่ที่สำคัญของเมืองหริภุญชัย หรือเมืองลำพูนในปัจจุบันนะคะ สามารถเข้ามาไหว้พระขอพรนะคะ มาดูโบราณสถานโบราณวัตถุที่นี่ที่วัดพระยืนได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ